โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Glock สิบแปด ซี ยิงลายล่องลึกของ Army นะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังเนี่ยมันเป็นแบบเรืองแสง แสงเรืองแสงนะครับ ใช้เวลากลางคืนจะเป็นสีเขียว สีเขียวเรืองแสงนะครับ นะ ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ยิงลายว่า Glock ด้วยเห็นไหม นะครับ สวยๆเลย นะครับ ตัวเนี้ยจริงๆปืนมันใหม่มาก แต่ ลูกค้าที่ขายต่อผมเนี่ยเขาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำเก่านะครับขัดให้มันดูมีรอยถลอก เอาจริงๆแค่ยิงเล่นนะรอยมันไม่ขนาดนี้ครับ ถ้ารอยขนาดนี้มันต้องใช้มา อ่าต้องเก็บไม่ดีบวกกับใช้เวลานานมากนะครับกว่ามันจะขูดได้ขนาดนี้คือต้องใส่ซองปืนชักเข้าชักออกจนไม่รู้จะชักยังไงฮะเขาเลยไปเอากระดาษทรายทำเก่านะครับ ให้มันดูเก่าแล้วก็ลอกเนี่ยกระดาษทรายทั้งนั้นเลยเนี่ยรอยกระดาษทรายนะครับ ไม่ใช่รอย ไม่รอยผ่านการใช้งานด้วยนะ เป็นรอยกระดาษทรายนะครับ ตัวนี้ห้องไกลยังเป็นห้องไกลเดิมอยู่ นะครับ สุดหน้าสุดหลังเนี่ย สวยนะครับ ถือว่าโอเคเลยตัวนี้ แมกกาซีนยังเป็นของเดิมของเขาอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ตัวปืนมีปัญหาใดๆนะครับ ถือว่าโอเคนะตูดแม็กก็มีการหล่นมาบ้างนะครับ มีมันมีแค่รอยตามไหมนี่ อ่า ตามตัวล็อกล็อกกริปท้ายเขานะครับ ตัวปืนก็ไม่มีปัญหาอะไร มา ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบแปด ซี Army ศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นศูนย์สีเขียวนะครับ พอออกแดดแล้วจะเด่นเห็นชัดเลยเห็นไหม กลางคืนก็เห็นชัดนะครับ แหมไม่มีห้องมืดให้ลองจริง เห็นไหม ก็จะมองง่ายขึ้นนะครับ มาทดสอบยิงกัน แก๊สอัดลูก อ่ะ อัดแก๊สใส่ลูกนะครับ กดค้างหกถึงเจ็ดวิก็ได้ครับ แล้วแต่เราถนัดเนาะ นับในใจหกถึงเจ็ดวิในใจนะครับ ใส่ลูกแบบนี้เลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะเวลาอัดแก๊สก็ใส่ลูกนะครับ เนื่องจากผมทำไปหลายคลิปแล้วหลายท่านอาจจะได้ดูแล้วหรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปหลังๆก็ได้ นะครับผม อ่ะ แต่ว่าความแรงนะครับ สองเก้าแปด สองเก้าหนึ่ง สองเก้าสาม สองหกเก้านะครับ ถือว่าความแรง ไม่เกินสามร้อยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะ เพราะโดยปกติปืนสั้นมันไม่เกินสามร้อยอยู่แล้วนะครับ โดยประมาณนะ เมื่อกี้ semi แล้วนะครับ โอเค ยังมีลูกอยู่ เช็คลูกเรียบร้อย ปรับเป็น auto อืม ยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ เวลายิงออโต้ผมขอย้ำนะครับมาเจ้าตัวตัวก่อนหน้านี้ก่อนคลิปที่แล้วเนี่ย ที่ผมถ่ายผมลืมแจ้งนะครับเจ้าตัวสิบแปดเนี่ยว่าให้ยิงเป็นชุดนะครับ ชุดละ สามถึงสี่ นัด ไม่เกิน ห้า นัดแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าตัว ด้วยความที่ว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ผมกลัวอย่างเดียวคือ มันมีมันไม่ใช่กลัวหรอกมันเป็นปัญหาของเจ้าตัวที่ยัง ยังเป็นปัญหาของไม่ว่าจะเป็นตัว ดับเบิลยู อี หรือว่าเจ้าตัว Army นะครับ ถ้าเกิด เรายิงออโต้แล้วกดลากเลยเนี่ย สิ่งที่ผมกังวลคือสปริง hammer มันจะขาด นะครับ ซึ่งมันเป็นเหล็ก สปริงมันเป็นเหล็กนะครับ มันยังขาดได้นะครับ ถ้าเรากดลากเลยพรวดเดียวเนี่ย มีโอกาสขาดได้ แล้วก็อายุการใช้งานก็จะน้อยลงนะครับ พยายามเคลียร์เป็นชุด แล้วบวกกับ ไม่ตัวปืนเรามีปัญหาด้วยนะครับผม โอเค หลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับ เราก็แม็กออก อันดับแรกก็แม็กออก ดึงสไลด์ถอยหลัง ปรับ safe เฮ้ย ปรับเป็น semi นะครับ แล้วก็ลั่นไกโอเคไหม ทำแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ภายในทุกครั้ง เวลาเราจะเล่นปืนไหนก็ตาม ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ท่านใดสนใจสั่งซื้อหรือขายทักได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา ไลน์ bkairsoft นะครับ ก็ใครจะขายก็สามารถคุยกันได้นะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ